ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลือกเบิ้งควายนะครับ ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาควายแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องอยู่นะครับ ลูกเป็นลูกสาวตัวแม่นะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องครับมีมาแนะนำนะครับ แล้วก็แม่สาว แม่หนึ่งนะครับ เป็นควายสายเลือดนะพี่น้อง มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวสู้พี่สู้น้องเขาฟังได้พอ
พ่อภาพบ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
ที่พ่อภาพเนาะบ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัด ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับพ่อ
093
093
419
419
3068
3068มันนี้มีมาเปิดโคมหนึ่งกับสาวหนึ่งเนาะพอเนาะ
แมน
โคมหนึ่งกับสาวหนึ่ง หลายปันไดไอ้โคมนี่ราคามัน
คมนี่ก็ราคา250,000นี่
ราคาเปิดราคาห้องเนาะ
เปิดราคาห้องไว้
ในท้องก็มีแล้ว
ในท้องมันมีแล้วตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยหมดมีหมดใบรับรองจากหมอ
นี่มีพอใบรับรองจากหมอพี่น้องเฮามานี่เดี๋ยวเอกสารจังเบิ้งเนาะพอเนาะ
แมน
มาเบิ้งตัวเขาก่อน ไอ้ตัวเขานี่มีสายเลือดบ่พอ
เอ้าความเพิ่นว่าเจ้าของเก่าบ่นี่เพิ่นว่าเอาลูกอัน เก่าเจริญนี่แหละแม่นี่
ลูกเก่าเจริญเนาะ
แมน
เป็นลูกเก่าเจริญบัดนี้เขาได้ลูกแล้วจักตัวพอ
ลูก ตัวแรก
ตัวแรกเนาะ
แม่ตัวสองในท้องนี่ละ
ตัวสองในท้อง
แมน
แฉวเขาได้จักคู่หรือพอได้หลายแฉวเดี๋ยวได้นี่ไป
ได้สองคู่แล้วแถวนั่น คู่สามคู่สาม
แถวคู่สาม
แมนแถวคู่สาม
แถวคู่สามแสดงว่ายังอีกคู่หนึ่งเนาะ
แม่ยังอีกคู่หนึ่ง
ไม่มันสดๆอยู่ตัวพอเนาะ
สดอยู่คุ้ย
แต่ว่าจากตัวน้ำเลี้ยงยังน้อยเนาะพอเนาะ
แมนคุ้ยตัวน้ำเลี้ยง
ความสูงเลยครับ
ความสูง141แต่ว่าประกัน140ละไป
ร้อยเอาว่าเอาเป็นว่าประกัน140เนาะพอเนาะ
แมนประกัน140 ละ
โอ้ร้อยผู้ใดหาเบอร์140เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฟันน้ำนมล้วนบ่ทันหมดนะครับ ยังอีกคู่หนึ่งเนาะพอเนาะ
แม่ยังอีกคู่หนึง
ฟันน้ำนมยังอีกคู่หนึ่งพี่น้องเฮากินยานี่โพดแล้วพี่น้องครับเป็นไดพอ
โอ้ใช้แต่หยาอย่างเดียวเลยวันนี้
ไอเวลาปล่อยเลี้ยงเป็นได
โอ้ยบ่ได้หนีไปไสหรอก สบายโพด ขึ้นอย่างน้ำบ่กิน
มันเป็นควายเลี้ยงหญ้าบ่
บ่ มองได้กล้วยทำไมถึงมากินพ่อผูกไฟแปลนลิ้นแล้ว
ตัวนี้
บ่มันกินรส กินหญ้าแต่มันในลูกคือกันนั่น
พุท ให้ว่ากินหญ้าดีเนาะ
แมน
กินหญ้าเก่งเพียงแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นน่ะอาจสิปล่อยให้มันจ้อยเพราะว่าไอ้ตอนนั้นเพิ่นก็สิผสม เพิ่นสิปล่อยให้มันผสมเนาะ
แมน
นี่พี่น้องเฮาแต่ว่าน้ำนมดีๆพี่น้องเฮา
ปล่อยผสมแล้วนี่ก็ท้องแล้ว
ตัวลูกนี่อายุก็สิ
5 เดือน
5 เดือนเนาะ
แมน
5 เดือนลูกสาว
เจ้าสั้น
เจ้าสั้น
สาวเจ้าสั้น
โอ้หางแม่ ป้าดพี่น้องมึงหางค่อยหน่อย5 เดือนพี่น้องมึงหางค่อยหน่อยพุ่นน่ะจับสูงสำเด้ หางเลึกหางลามพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้มีอันแม่ห้างเปิดสินคูเลยพี่น้องครับพุ่นน่ะเงาหางไงเนาะพอเนาะ
แมนเงาหางไง
โอ้ค่อยหน่อย5 เดือนพี่น้องเฮา
ตาดีเล่าชิงดีหมดกล้วยตัวนี้
มันเชื่องดีป่ะพอ
เชียงดี
ไอ้จับยกข้อขึ้นจังหน่อยกันนะครับ โอ้ยมึงพี่น้องมึงพุ่นน่ะ
ขึ้นลูก
ขอเบิ่งอัตลักษณ์แม่เขาก่อนนะครับพี่น้องเฮา
นี่แม่มัน
นี่อัตลักษณ์โอ้ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจน
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อนพี่น้องเฮานี่ ตาแต้มนะครับตาว่าแต้มวงขาวเลยเนาะพอเนาะ
แมน
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อสองอ่องเออขาวใหญ่ใส่ถุงเท้าขาวนะครับกำไรหน้าหลังมีครบเนาะพอเนาะ
เล็บเล็บดีหมด
เรียบดีเห็นบ่
แมนเล็บดีว่าเล็บหน้าเล็บหลัง
นี่พี่น้องเบิ่งเอาให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ
แมนเบิ่งเอา
ประกันความสูงที่140เนาะพอเนาะ
แมน
เอาแบบด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ที่คำแล้วนะครับนี่ มาคำนะครับมาคำไปส่งควายนะครับ โอ้พวกนี้ ได้การเอ้าโอ้เหลียงๆนี่เด้อท่านน่ะ
เลี้ยงกับลูกแม่นึงก็หาดอก
ที่
ตัวน้อยมันเพิ่งลูกผู้
โอ้ตัวผู้ติ
แมน
ป้าดตัวผู้มันคือโพดแต่ข้อแม่ <laughs> บักล่อควันพี่น้องบักล่อควัน
เพิ่นพอกันไหมเพิ่นไม่อยากหนีไปใช้ด้วย
ตัวนี้ลูกเจ้าสั้นเนาะตัวนี้เนาะ
แมนตีลูกเจ้าสั้น
ตัวสาวตัวลูกสาวคนนี้เนาะ
เอาลูกแม่นี่ ลูกแม่นี่ลูกสาวแม่นี่
ป้าโถไอ้กำไรแขนกำไรขาเขาคือโพดแต่ละ
ดีหมดคือผมบ่ผิดแปลกกับแม่ได้แม่คือกัน
เจ้าสั้นนี่เดี๋ยวผมขึ้นบังกอนเป็นสายไหนเนาะพี่น้องครับเดี๋ยวบังกอนเด้อ250,000ที่คมนี่
แมน
เดี๋ยวเบิ่งเอกสารมาเบิ่งเอกสาร
แม่ก็ท้องแล้ว
นี่เอกสารก่อนพี่น้อง ตัวนี้ เป็นตัวยางอยู่นี่เนาะ
แมนเป็นจะยางนี่เจ้าสั้นน่ะ
นี่พี่น้องครับนี่เจ้าสั้นนี่ โอ้ยพอพญปังแปดริ้วป้าปังแปดริ้วแม่น้ำหอมบ่ได้แสดงว่าตัวนี้ตัวยางอยู่นี่เป็นหลานปังแปดริ้วเนาะ เจ้าสั้นนี่เป็นลูกปังแปดริ้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เจ้าสั้นนี่ เนี่ยพี่น้องครับ
เอกสาร
นี่เอกสารนะครับนี่ หลอดอยู่ทางใส่ละหลอดนี่อยู่ทางขางนะครับนี่หลอดอยู่ทางขาง นี่พี่น้องหลอดอยู่ขางนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เกิดวันเดือนกุมภานะครับนี่แล้วก็ในท้องเป็นฉลามชนเนาะพอเนาะ
แม่ในท้องในฉลามชน
หลอดเน็บไปนี่แล้วพี่น้องเด้อไอ้ขางนี้ทางนี้มุมนี้เพิ่นยิบแม็กนะครับนี่ ก็สอดไว้นะครับนี่ ไอ้ตรวจท้องนี่มีบัตรประกันการตรวจท้องโคกระบือ อันนี้เป็นการตรวจกระบือ นี่พี่น้องครับ อายุครรภ์2 ถึง 3 เดือน ตรวจท้องวันที่22เดือนกคห้วยตัวตรวจได้ไหมนี่เนาะ6 5นี่
นี่ละตรวจ
เพิ่งตรวจเนาะเพิ่งตรวจเนาะโอ้มีใบรับประกันสิมาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อมีใบรับประกันสิมาตรฐานครับนี่พี่น้องเฮา ซื้อ2ได้3ผู้ใดหญ้าหลายนะครับหญ้าหลายเอาไปกินหญ้าเนี่ยกินหญ้าดีดีพี่น้องเฮา
กินหยาบ่เงยจ้าเสียกล้วยมันตกน้ำเลี้ยง
<laughs> โอ้ยเอาไปใส่คักๆนี่คือสิโพดเนาะใส่หญ้าคักเนาะ
บ่เงยจะเสียเลยกินหยานี่
บ้านนี้ขวัญดีๆพอเนาะ
ขวนดีวัดขวน
ขวัญไอ้ซ่องทางมีครูป่ะ ระเบิงแต่ว่าส่วนมากลูกเขาเจริญมีครูเด้ผมเห็นหลายดิ มีครู
ครู
แล้วก็หาเงินหาทองกับครูนะครับตกสวงตกสวาบกับครูเลยพี่น้องเฮา
แมน
พูดนะ
ขวนดีหมดว่าเรื่องขวน
เนาะ พี่น้องครับ หูดีเชื่องซ้ำตัวละเนาะ
แมนเสียงเดียวก็กล้วย
ตำนี้มีป่ะพอ
บ่มีตำหนิ
โอ้มีแม่ห้างเปิดสินพร้อมพี่น้องเฮามีจิ้มหน่อยอยู่มีขวัญอยู่ข้างจิ้มหน่อยพร้อมแล้วก็น้ำนมเบิ่งพวงนมครับพี่น้องเฮาพุ่น
มันบ่สนใจยังหรอกห่วงจะกินอย่างเดียวเลยบัด
ลูกนี่ก็โพดแล้วเนาะลูกนี่เนาะ
ลูกก็พัก
แข้งขาพี่น้องเฮายาวๆครับ
เมื่อยจักเสียลูกคนก็ได้
พูดหนาเบิ่งอัตลักษณ์เขาเนาะปานเฮียงเกียร์พี่น้องครับเบิ่ง <laughs> พูดหนาตาไหม ว้าพูดหนา
ตาชัดจักให้คักเลย
โอ้อ่องผูกบัวครับตัวนี้แม่พอ
แมน
โอ้แน่นอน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  เนี่ยคักแล้วลูกเจ้าสั้นตัวนี้ ขาเหี่ยวนะครับขาเหี่ยวหลานปัง8 ริ้วเนาะพอเนาะตัวนี้เนาะ
แมน
เบิ้งเอาพี่น้องครับ
เบิ่งเอารถ
พูดน่ะ5 เดือนนะครับเบิ้งเอาพูดน่ะ ซื้อ2ได้ 3ราคานี่ลดได้หลายพอ
แมน ราคานี่ก็ลดได้บ่ปานใดเด้บ่ตั้งลดหลายเด้ลดหลายลดยังลดได้อยู่
บ่ ก็พอคุยกันได้เนาะ
พอคุยกันได้
มาคุยเอาไปเบิ้งมาเบิ้งอีกตัวนึงมาเนี่ย เอาพี่น้องครับมาเบิ้งสาวสวยตัวที่2มาเนี่ยเอาพอจับยืนดีๆพอจับยืนดีๆ
ยืนลูก
จับยืนให้พี่น้องเบิ้งยืนดีๆครับ จับถอยจับถอยจับถอยให้ยืนขาเทียงๆครับ
ยืนเสียลูก
เนี่ย หลายไปไหนพอตัวนี้
ตัวนี้
ไม่เรียก
250,000ตัวนี้
ราคาเดียวกันครับโคมนั่นเนาะ
แม่ราคาเดียวกันกับแม่ ลูกคนละ
แต่ว่าหัง
มันเป็นแม่สาวนี่
แม่
แม่สาว19 เดือน
19 เดือน
แม่
19 เดือนเป็นลูกเต้าเล่าไผ่พอ
เป็นลูกอัน1,500,000คนนี้
เป็นลูก500,000เนาะเจ้าล้าน500,000แม่เรียกมาหลายแต่พอ
แม่
มันคำเนาะ
ที่ มันคำ
โอ้ยพี่น้องครับขาวดีดีพี่น้องมึงเอาขาใหญ่นะครับสูงหลายปานใดพอนี่
สูง139ตัวประกัน38ละไป
แม่ความสูงไหม สูงมากๆโพดมาโพดเถอะล่ะ
กันเลยล่ะ38นี่
ให้ว่าเขาพึ่งที่มีเหลี่ยมนี่พอเนาะ
แมนเขากำลังสิมีเหลี่ยมนี่
เดี๋ยวกลมลงยังไงกลมลงยังไง
น้อย
โอ้พี่น้องเขาเบิ่งทางเขาโพดแล้วตาอัตลักษณ์นี่ตาแต้มคักเนาะพอเนาะ
แมนตาเต็มจะชัดเจนบักคักคนนี้ก็ได้
โอ้เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อให้เบิ่งเอาเด้อบาดนี้เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะเราจับไว้แล้วครับพุ่นน่ะ
ต้องเรียกจับตาขาวจันทัน
แม่เบิ่งหมกเผาย่างใหญ่พี่น้องเฮาพุ่นน่ะ อ่องผูกบัวเนาะพอเนาะ
แมน
อัตลักษณ์นี่โพดแล้วพี่น้องเฮาตัวนี้ลูกล้าน500,000อายุ
19 เดือน
19 เดือนความสูงร้อย
139ตัวประกัน38
ประกัน38เนาะ
แมน
ประกัน38พี่น้องเฮาเบิ่งเอา200,000กับ50,000
แมนของใช้กับ50,000
ราคานี่คุยได้บ่พอ
คุยได้ราคานี้ก็คุยได้คือกันละ
เป็นควายพัฒนามาแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
แมนเพื่อพัฒนามาแล้ว
เป็นควายสายเลือดเด้อพี่น้องเด้อโอ้หางแม่ ป้าดตัว ตัวนี้ที่ตัวว่าหลานพาไปเอา
แม่นตัวนี้ละหลานพาไปเอา
<laughs>
หลานวายเห็นกล้วยงามงามลงไปเบิ้งเด้อพะนะว่าผมพาไปพะนะว่า
หลานพาไปเมียนเลยวะที
หลานพาไปนี่ก็
ไปหนีบ่ออกเลยที
หนีบอกเลยติดมาโทษมาติดตาเนี่ยเดี๋ยวกล้วยมา
<laughs>
ไปจับไปยืนเบิ้งยืนเฉลยจังสี่ละเพิ่นนั่งก็ได้
ขนาดเลียกกัดขายังนิ่งไงบ่เนาะ
แม่นนั่นเรียกกัดขาเพิ่นอ่างชิงเพิ่น
อุ้ยข้อแม่พี่น้องเฮาข้อกำลังซ้ำขึ้นเนาะครับเนาะ
ข้อจื้อดื้อเลยเพิ่นเนี่ย แม่น
แม่มพุ่นนะพี่น้องเฮา แข้งขาดี
แข้งขาดีหมด
เล็บดี
เล็บดีเล็บหนา
หางนี่โพดแล้วพี่น้องครับหางเบิ่งเอา
หางก็ดี บ่มีมองสีเลยละมองเรื่องกล้วยแม่สาวแม่ลูก
โอ้กระโบกดากไงตัวนี้ไหมเพิ่นเอิ้นหยังก่อนนี่โบกดากไงนี่ เพิ่นเอิ้น
ถ้ากล้วยสิใหญ่ไปนะ
ถากล้วยน้อยเนาะ
แม่นกล้วยน้อย
ถากล้วยน้อยให้พี่น้องเบิ่งโบกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเงาไอ้ใต้หางมันนี่มองเขาเอิ้นว่าหยังเนอะ
เพิ่นบ่มองอุจจาระของมัน
นี่พี่น้องเฮาหันใหญ่ๆนะครับคือกล้วยที่ใหญ่แต่ว่ากล้วยเฒ่าพี่น้องว่าอย่าไปเบิ่งเด้อ <laughs> มันใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้วกล้วย
ถ้ากล้วยน้อยนี่กันจังซี่พี่น้องเฮานี่เห็นบ่นี่ปิดปั๊บลงมาเห็นบ่
กล้วยสิใหญ่ไปหนา
เนี่ยกระโบกดากใหญ่ๆนี่กล้วยที่ใหญ่ครับเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับเนี่ยเบิ่งถ่ายเลยบัดนี้เต็มๆเลยพี่น้องเฮาบัดนี้
แม่น
อุ้ยจิ้มสวยเลยพี่น้องเฮามีจิ้มหน่อยพร้อมนะครับนี่ ได้การโอ้หางไหมป๊าดพุ่นนะเชื่องดีตัวเนาะพอเนาะ
เสียงดีครับ
เชื่องดีเชื่องดี
อย่างตะโคตรมาบาย
แม่มหัวบัก กระบาลบักย่างเปิดเลยพี่น้องเอาให้เบิ่งชัดๆพี่น้องเฮา ฮาเทีย
อย่ากัดจมูก
อย่ากัดขาอย่ากัดขา
กัดขามันคำ
โอ้ยตัว
คงมาตะโขกคำ
อัตลักษณ์ควายไหม โอ้ยพอกับคัดควายได้จังไม่พอเนาะ หลานพาไปเอาตีตัวนี้
ฮะ
หลานพาไปเอาตีตัวนี้
หลานพาไปเอาตัวนี้หลานว่าเห็นขั้วตัวนี้งามงามลุงไปพาไปเบิ้งไปบ่ไปสนอก ไปนี่ก็เอาทันตัวขั้วยังสี่บ่เอาที่นี่จะเอาตัวไหนสนอก
<laughs> แม่ปากมันแม่พี่น้องเฮาเบิ่งปากใหญ่เหรอวะปากบักใหญ่ตาแต้มแม่งขี้เบี้ยจับตา
ขั้วยังสี่ขั้วเลี้ยงแม่ขั้วสินี่พัฒนาไปหนาแม่สนอก
เนี่ยเนาะผู้ใดอยากได้สายพัฒนาพี่น้องครับคือตัวนี้นี่คือพัฒนามาแล้วเป็นควายสายเลือดเนาะ
แม่นขั้วสายเลือดอันนี้
เอาพัฒนาต่อนะครับแต่ว่าความสูงนี่โอ้เทียบว่าอันนี้แขวนมได้พอเนาะ
แม่น
แขวนม19 เดือน
19 เดือน
19 เดือนที่สูง140ไปเลยพี่น้องนี่38 39นะครับรับประกันไป38พี่น้องเฮา โอ้พี่น้องครับเน้นเบิ่งตัวจริงนะพี่น้องเด้อ พันสิว่าโอ้โถพันสิว่าได้พี่น้องเฮานี่ เบิ่งเอานะครับ เบิ่งเอาเปรียบเทียบราคาได้หลายหม่องเด้อพี่น้องเด้อกับตัวควายนะครับผมก็เน้นเบิ่งตัวจริงทุกคอกเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคลิปนะครับที่ผมไปมา นี่บางตัวอาจจะมุมกล้องนะครับอาจจะถือกบ่ถือกแน่ ไอการเหลียวเบิ่งควายนะครับ อาจจะบ่ครบแน่พี่น้องก็ติชมเบิ่งเอาพี่น้องเอาเบิ่งเอานั่น
เหยียบกัดเพิ่นคำมา
พุ่น
นี่เหยียบ
โอ้เหลียกหลายเหลียกหลายเหลียกหลาย เอาพี่น้อง
นั่งเขาข้อขอรัก
มักตัวใดพี่น้องสนจิตสนใจตัวใดมักควายพัฒนามาแล้วนะครับหรือว่ามักควายแบบซื้อ2ได้3พี่น้องเฮาเนี่ย เอาไปพัฒนาต่อสิพี่น้องครับเนี่ยแม่นั่นก็เฉียวบ่ทันขึ้นเฉียวนมบ่ล้นบ่หมด
บ่บ้านเบิด
แม่สูงกับ140แล้ว
ตอนสูง140แล้ว
41ประกัน40นั่นคมนั่นเนาะ
แมน
เอาพี่น้อง มักแบบใดพี่น้องตัดสินใจเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามนำทพอเล่านะครับแล้วก็โทรมา พูดคุยราคานำเพิ่นนะครับนี่พี่น้องเฮา เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ